ตะลุยเรื่องเด็ด ตะลุย
กลับเข้าสู่รายการตะลุยเรื่องเด็ดกันต่อเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะ บุคคลที่เรียกได้ว่าเป็นแขกรับเชิญที่เราตะลุยหามาฝากในวันนี้นี่นะคะ ก็เป็นบุคคลที่ จะบอกว่าไงดีรักในเสียงดนตรีมากรักในเสียงเพลงมาก
ยังไง ครับผม
แต่ว่าไม่ได้ทำอาชีพนักร้องหรือว่านักดนตรีเลย
ถูกต้องครับอาชีพของเขาที่แท้จริงคืออาชีพค้าขายนะครับแต่วันนี้เราจะให้พวกเขามาโชว์ความสามารถในสิ่งที่เขารักกันนั่นก็คือการร้องเพลง
อืม ค่ะ แล้วก็ทำงานไปด้วยโอ้เก่งมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้ค่ะเบนมีหนึ่งท่านผู้เชี่ยวชาญทางด้านการร้องเพลงนะคะ
อ่ะ
จะมาให้คำแนะนำกับพวกพี่ๆเขาด้วยว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ราชาเพลงแหล่แห่งประเทศไทยครับคุณบุญโทน
เชิญค่ะ
ตะลุยเรื่องเด็ดช่องสามบ่ายสองและขอเชิญพี่น้อง มองทางทีวีแล้วไม่ต้องไปที่ไหนทั่วไทยธานีอะเรามีของดีจะเอาให้ดูมากมาย ขอเชิญเปิดชมครับ ตะลุยเรื่องเด็ดนะตะลุยเรื่องเด็ดและชมกันให้ได้เดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินนางเด้อเด้อเดินนางเด้อข้าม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 
สวัสดีครับพี่โอ้โหเชิญครับเชิญ
แม่
เมื่อกี้นะครับก็ฟังเพลงเพื่อชีวิตจากคุณบุญโทนไปแล้ว
เพื่อชีวิตผม
แล
อ๋อเหรอเพลงแหล่ใช่ไหมครับตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับพี่
เพลงแหล่เพลงแหล่ ผลงานตอนนี้ล่าสุดเลยนะ
ค่ะ
ครับผม
คือได้ออกรายการตะลุยเรื่องเด็ดนะครับ ไม่มี
ขอบคุณค่ะ
แล้วเพลงเทปอะไรไม่ทำแล้ว
ทำอยู่แต่ว่าทำแล้วมันก็ประเภทเพลงของผมเนี่ยไปโดนเพลงของโฆษณาตีเละเทะหมดเลย
อ๋อ
ตอนนี้ก็ไม่ร้องเพลงจริงจังกันละ
ครับเขาลอง
เขาร้องเพลงโฆษณากันแป๊บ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 
อ๋อ
อ๋อ
ลูกสาวผมยังร้องเพลงผมไม่ได้เลยครับ
เหรอฮะ
แต่ร้องเพลงโฆษณาป๊บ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 เขาร้องได้ทุกเพลงเลย
ครับ
ดิฉันมีอีกหนึ่งท่านค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ท่านนี้นั่งก่อน
อ๋อใช่ใช่เชิญค่ะเชิญ
นะครับ
โอเค
ค่ะ
แหมจะให้นั่งตรงนู้น
ครับผม
เออ
เห็นไหม ดิฉันว่าอนาคตเนี่ยพี่ตีพี่เราเนี่ยรายการเราเนี่ยตกแน่เลย
ไม่ได้ไม่ได้ ผมว่าพี่ตีนี่ตลกน้อยกว่าพี่บุญโทนอีก พี่ตีนี่ไม่ค่อยตลกอ่ะ
เอาล่ะนี่มาดูอีกหนึ่งท่านของดิฉันดีกว่า
อ่ะเป็นใครวันนี้
อาชีพเนี่ยนะคะเคยเป็นนักร้องมาก่อน
เคยเป็น
อ่าตอนนี้เป็นครูสอนร้องเพลงซะแล้วเป็นครูชื่อดังนี่พูดมาต้องอ๋อเลย ไปเจอเลยดีกว่าไปเจอเลยดีกว่า
ครูอะไรครับ
ครูอ้วนค่ะเชิญค่ะ
อ๋อจะครูมาแล้ว อ๋อนะครู เห็นท่าครูแล้วใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครูอ้วนครับ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับขายโรตีไส้อะไรครับวันนี้
ใครขายรถ
ก็เนี่ยแต่งตัวนี่ว่ามาขายโรตีครับครูอ้วน
เออเหมือนแขกนะ
สอนร้องเพลงค่ะ
ไม่ครูอ้วนไม่ใช่คนนี้ครูอ้วนต้องเป็นครูอ้วนมณีนุชสเมรสุด
เออใช่สวยงามกว่านี้
ควรก็เรียกควร
อ้วนยังไงอะ
ยังไง
อ้วนจริงๆ
เนี่ยน่าเกลียดจังเลยอะ
อ้วนอ้วนจนใส่ชุดไม่ได้ต้องเอาตะไคร้ตัดออก
เอาละครับครูอ้วนนะครับจะให้คำแนะนำแล้วก็ติฉินนินทาอะไรเดี๋ยวก็
ติชม
ติชมนะครับ
เออว่าเป็นยังไงบ้าง
ขอเชิญครูอ้วนเข้าล้าวก่อนครับเชิญครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญ ของเรามาพร้อมแล้วครับ
ค่ะ
พบกับศิลปินท่านแรกของเรานะครับ คุณตีเล็กสมพเนจร
สวัสดีทุกท่านครับ ย่างกันร้อนๆครับกับเนื้อหมูนุ่มนิ่มน้ำจิ้มรสเด็ดรสชาติไม่เผ็ดครับเด็กทานกันได้ผู้ใหญ่ทานกันดีครับความอร่อยยังคงกระเดิมราคายังคงกระที่ครับกับเนื้อหมูผ่านการพาสเจอไรส์แปลสภาพมาเป็นหมูสะเต๊ะเพื่อชีวิตครับเช่นเดิมครับหมูสะเต๊ะเพื่อชีวิตนำความอร่อยมาฝากกันไม่เพียงพอครับเรานำเสียงเพลงแห่งเสรีภาพมาฝากกับพี่น้องกันด้วยครับ
ทุกชีวิตดิ้นรนค้นหาที่จุดหมาย ใจในร่างกายกันไม่เจอ ทุกที่เกิดซ้ำเพราะใจนั้นพลัำเพลอ หาหัวใจให้เจอก็เป็นสุข
นั่งยิ้มสวยอยู่
แม้ชีวิตพันผ่านเลยไว้แห่งความฝัน วันที่ผ่านมาได้จุดหมาย
ต่อยิกเลย ต่อยิกเลย
ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดี ตลอดกาล
ว่าโอ้โอ้โอ้ ว่าโอ้ โอ้โอ้ พอถึงเวลาค่ายโมสเตะ พี่น้องเดินเตะทุกแข่งทุกขา
เออทุกแข้งทุกขา
จูงมือกันมาทางซ้ายและขวาฟักเงินออกมาละซื้อห้าโมสเตะ
สื่องาเออละสื่องามุสเตะ
ว่าซื้อห้าโมสเตะ
มุ สเตะมุสเตะสื่องา
หมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะ ย่างร้อนร้อน เนื้อหมูนุ่มนิ่ม น้ำจิ้มรสเด็ด รสชาติไม่เผ็ด เด็กๆทานได้ ผู้ใหญ่ทานดี ทานหมูสะเต๊ะ ขายหมูสะเต๊ะ ประทังชีวิต
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ อ่าอ่าคุยกันหน่อยหนึ่งขายหมูสะเต๊ะ
ดิฉันอยากกินแล้วอ่ะ
อ้าวอีกแล้ว
กลิ่นมันหอมไปตรงนู้นเลยอ่ะ
ทำงานทำงานก่อนมั้ยทำงานหมูสะเต๊ะน้ำจิ้มรสเด็ด ชื่ออะไรพี่
สมเชษฐ์งามเป็นครับจากจังหวัดพังงาครับหรือตีเล็กซุมมนจรหมูสะเต๊ะเพื่อชีวิตครับ
ชื่อออสบังเกอร์นะฮะฉายาครับ
ขายอยู่ที่ไหนคะ
วันอาทิตย์กับวันจันทร์นะครับบริการความอร่อยกันอยู่ที่ซอยนนจันทร์ครับตลาดนัดวังรุ้ง
อืม
เป็นวันอังคารกับวันศุกร์นี่ครับหน้าปากทางเข้าสนามกอล์ฟครับริมฟุตบาทริมฟุตบาท
มีแรงบันดาลใจยังไงคะถึงไปร้องเพลงไปด้วยขายหมูสะเต๊ะไปด้วย
จริงๆสมัยก่อนนะครับผมเปิดร้านเพื่อชีวิตแล้วก็เล่นดนตรีเล่นไปเล่นมาทั้งร้านทั้งนักดนตรีครับไม่เหลืออะไรเลย ก็เลย ก็เลยอ่ะ ไหนๆเรามีวิชาดนตรีแล้วแต่ยังไม่มีวิชาชีพนะครับ
ค่ะ
เลยมาลองทำหมูสะเต๊ะทำไปทำมาเนี่ย
ขอโทษนะคะ
ไม่สนับสนุนนะสนับสนุน
เออ อ๋อเหรอฮะ
ทำไปทำมานะครับว่าเห็นทำไปแล้วก็ทำน้ำจิ้มค่อนข้างอร่อยเนื้อหมูนุ่มนิ่มน้ำจิ้มอร่อย จริง
นี่
อร่อยไม่อร่อยดูมันมีผู้ขโมยนะ ก็เนื้อหมูนุ่มนิ่มน้ำจิ้มอร่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เลยทำมาตั้งแต่ปิดร้านมาเลย
อืม
ครับก็เลยเริ่มทำมาเริ่มตั้งแต่ไม้ละบาทครับทำอยู่ต่างจังหวัดไม้ละบาท
กี่ปีแล้วครับเนี่ยทำมากี่ปีแล้วครับ
ทำไป ผมทำมาสามปีแล้วครับทำไม้ละบาท
สามปี
ทำไม้ละบาททำไม้ละสองก็ไม่เจริญครับมาทำไม้ละสามที่นี่ค่อนข้างจะรุ่ง
ที่ซอยแตงซอยปั๊บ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 ผมก็นึกว่าบางซอยที่ขนาดนี้เลยครับ โอ้โห อย่างเงี้ยบอกอย่าซอยดีกว่า
ไม่ใช่
พี่บุญทศเอาเอาเอาชิ้นเล็ก
อันนี้มันตรง นี่
เผอิญ
นี่เลยครับ
ร้าน
เผอิญจับมีดเล่มผิดมาจับมีดหนามาก็เลยหนาไปหน่อยจริงๆมีดจะ
มีดทื่อไปหน่อย
แซว
บางนะครับ
มีดบายเดี๋ยวถ้าเกิดมีดยังหนาอยู่ซอยที่หน้าบางควรล่ะครับ
นี่
เป็นไงครับบทเพลงที่แต่งเองไปฮะ
บทเพลงแต่งเอง
ท่านอาจารย์เป็นไง
ดีฮะดีฮะแต่ว่าไม่เข้าใจว่าจะร้องเพลงบังหน้าขายหมูหรือขายหมูบังหน้าร้องเพลงฮะ
เป็นไงครับ
คือเอาเอาให้แน่สักอย่างหนึ่ง
เอายังไงครับตอบเลยครับพี่ติเล็ก
คืออย่างนี้ครับจริงๆเพราะว่าในจังหวะที่เล่นดนตรีเนี่ยต้องเอาเงินจากหมูมาจ่ายนักดนตรี
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าเวลาจังหวะย่างหมูเนี่ยเงินที่ได้อย่างนักจากการย่างหมูที่เล่นดนตรีต้องเอากลับมาจ่ายหมูอีก
อ๋อ
อ๋อกลับไปกลับมา
งั้นวันไหนถ้านักมีกี่คนนะดนตรีมีกี่คนฮะสองคน
สองคน
แค่นี้ฮะถ้าเกิดวันหลังต้องการมือกลองมือฉิ่งมือเบสเพิ่มเติมผมว่าหมูคุณชิ้นจะเล็กลงเล็กลงเล็กลง เพราะต้องการกำไรมากขึ้น
ราคาไม้ละห้าบาทนะฮะ
ตอนนี้ก็เริ่มแรกเลยครับหมูโลละหนึ่งร้อยบาท
ราคาขึ้น
อ่ะร้องเพลงเนี่ยดี
เยอะนะฮะ
ผมชอบอะไรที่เป็นแบบแต่งเองร้องเองอ่าเพลงที่คุณแต่งเนี่ยถ้าไปทำถ้าจะให้ดีนะ คุณเอาไปทำเป็นอัลบั้มเลย แล้วนั่นแหละคือผลกำไรที่จะได้ไม่ก็ร้องเพลงอย่างเดียวรอกำไรจะขายหมูถ้าเกิดหมูขึ้นราคาคุณจะเอากำไรที่ไหน คุณต้องทำอัลบั้มด้วย
จะทำไหมฮะจะมีโอกาส
นะ
ทำอยู่แล้วนี่
รอ
จะทำไหม
ทำยังคะ
จริงๆอะผมตั้งใจแล้วพอดีได้จังหวะมาเจอพี่เลยครับ
อะ
ช่วย
อ๋ออ๋อนี่คุณร้องไม่พอใจผมไปแหลกอีกเหรอ แม่ ชีวิตผมนะเคยเป็นช่างตัดผมแหล่ไปร้องไปมาแล้ว
ครับครับผม
อ้าว
เคยอ่านประวัติอยู่ครับ
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครูอ้วนครับครูอ้วน
ฮะ
ครูอ้วน
อ้วน
เฮ้ยครูอ้วนคุยอะไรบ้างดิครูอ้วนยีดเหลือเกิน
ชอบอยู่อย่างฮะชอบเขาตรงที่ว่ามีความนึกคิดเป็นของตัวเอง
เออ
หนึ่งเล่นดนตรีคิดว่าไปไม่รอดไปไม่รอดแน่บางคนก็ หันเหไปทางอื่นที่ผิดกฎหมายแต่เขาก็ยังคงเล่นดนตรีอยู่แล้วคิดไป่ว่าท่านจะขายอะไรข้างหลังวงฉันเนี่ย
ใช
อ่าเป็นความคิดที่ดี
ดีน่ารักดี
นึกขึ้นได้ก็ขายหมูสะเต๊ะดีนะว่าขายหมูขายไก่และเจ๊ง
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเชิญคุณตีเล็กกับตีใหญ่ก็แล้วกันนะครับเป็นพี่น้องกันเรียกตีเล็กตีใหญ่นี่เข้าไปพักที่นู่นก่อน
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับอีกสักครู่กลับมาชมลีลาเด็ดๆของก๋วยเตี๋ยวเฮฟวี่กันต่อ
นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันในช่วงท้ายครับผม